สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ JJ Mall อ่า จะมาซื้อไซรัปต่างๆ นี่ดูดิไซรัปเพียบเลย เคยพามาดูร้านที่นี่แล้วเนาะ
นี่ร้านอะไรอ่ะ
ร้านชื่อว่า Six
ซิกวิลเลียน
Billion Coffee and Fruit Juice ดี บี ทู
ที่นี่มีหลายร้านแบบไม่รู้ว่าที่ขายผมเนี่ย
เออมีมีน่าจะมีสองสามร้านหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเราอะมาซื้อร้านนี้ประจำมันมีเยอะหลายยี่ห้อ คือที่ช่วงนี้มีปาร์ตี้บ่อย แล้วเดี๋ยววันที่วันหยุดที่จะถึงเดี๋ยวจะมีที่บ้านพี่อู๋ญาติญาติมารวมญาติกันเพื่อที่จะกินเลี้ยงอะไรแล้วเรากำลังจะนัดเพื่อนอีก แล้วไอ้น้ำไซรัปต่างๆ มันเริ่มหมด เราก็เลยจะมาซื้อคราวนี้จะลองหลาย
อืม
ๆอัน
ก็คือลองบีดเนี่ยจะราคาถูกหน่อยนะจะเนี่ยร้อยสามสิบแล้วก็เนี่ยอันเนี้ยเราไม่เคยใช้แต่ว่า
เขาบอกว่าซินยอริต้าก็ดีนะ
ใช่ขวดละสองร้อยยี่สิบจะดีหน่อย
แล้วก็จะมีอีกยี่ห้อหนึ่งอะไรนะ
แล้วป้าจะมาตามหาดาวินชีเขาบอกว่าสตาร์บัคใช้คุณแม่
อ๋อดาวินชี เอาเหรอ
อันนี้ไม่มีนี่มี
อันนี้ยี่ห้ออะไรอ่ะ
อันนั้นก็ประมาณ
เนเจอร์อะไรไม่รู้
ร้อยเจ็ดสิบย่อย
เอามาดูทางนี้มานี่นี่ อันนี้มันจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งใช่ไหมอ๋อนี่ไงลิน อ๋อลินมันมีเลมอนด้วยนะ อ๋อลินที่ป้าชอบคือลินบวยอุเมะ
ใช่ใช่
แล้วหมดแล้ว แล้วก็ลิน
ลิน ลินเท่าไหร่คุณแม่
อัน
สองร้อยสี่สิบ
ไหนอะ
โอ้ก็ราคาสูงกว่านั้นยังเห็นได้ชัดนะ
อ๋อ พวกลองบีดใช่ไหม เขาบอกว่าอันนี้สินค้าใหม่นะ ชายมัสแคทร้อยเก้าสิบเก้า
เหรอ
เออ ลองไหมใช้ไหม
ไม่ใช่วัดแก๊สเรามีเรามีแล้วอย่างนะเรามีโมนินแล้วโมแนงโมแนง
ไม่มี เราซื้อแต่มะม่วงเลยยังไม่เคยซื้อองุ่นไปเลย เออ เราซื้อแต่ซอสมะม่วงไป
อ๋อ เราซื้อเราซื้อโมแดงอันนี้ไปมีมีมีอะไรบ้างคุณแม่โมแดงอันนี้จะเพียวเล่จะมีเนื้อผลไม้จะแพงหน่อยขวดละห้าร้อยห้าสิบ
อ๋อมันเป็น puree ใช่
เรามีสตรอเบอรี่
ยูสุห้าร้อยเก้าสิบแพงสุด
เรามีมะม่วง
เราจะมีสตรอเบอรี่ มีมะม่วง มียูสุ แล้วก็มีส้ม เอาบวยค่ะ
บ๊วยหนึ่งขวด
บวยแล้วก็ยูสุค่ะ
แล้วก็ยูสุ
อันนี้ไหม
โอเค
อ่า อ่า อันนี้อร่อยไหมอันนี้ออกใหม่เหรอคะ
อันนี้เพิ่งมา
เพิ่งมา
เอ๊ะบูคาราซอของอะไรอร่อยอะครับ
ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็โอเคนะ
อันนี้ก็โอเคใช่ไหม
ก็อร่อยเหมือนกัน
บางยี่ห้อกินแล้วมันจะเหมือนยา
ใช่ใช่ใช่
แต่อันนี้ไม่เหมือนใช่ไหม
ไม่เหมือน
คืออันนี้ดีกว่าลองบิดแน่นอนนะใช่ไหม
โอ้ยดีกว่าดีกว่า
เอ๊ะแล้วมีของดาวินชีไหมครับ
น้ำซิก็มีเหมือนกัน
เอ๊ะเขาบอกดาเอ่อซาบักใช้ดาวินชีป่ะใช่ไหม
เดี๋ยว
อ่าไปดูดาวินชีหน่อย
ดาวินชีมีหลายยี่ห้ออ๋อดาวินชีเป็นแบบนี้อันไหนอันไหนอร่อยกว่ากันรู้ไหมอ่ะอันนี้กับ
กับ กับดิน
ลิน
ลิน
อันนี้อันนี้จะหอมกว่า
อันนี้หอมกว่าใช่ไหม
นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
สามร้อยหกสิบบาท
โอ้โหราคามันก็แพงขึ้นมาโอ้ก็เป็น step เลยคุณแม่
อ๋อ ก็แพงกว่า แต่กูแต่กลัวมากเลยเพราะเราเคยซื้ออันเนี้ยแบบถูกๆไปแล้วมันเหมือนยา
ที่เคยใช้
ถ้าเกิดเคยซื้อของยี่ห้อแพงก็จะอร่อย
อันนี้
อืม
คือลองบีดร้อยกว่าบาทใช่ไหมพอมันเป็นลินสองร้อยกว่าบาท
อืม อันนี้สามร้อย
อันนี้สามร้อยสามร้อย
สามร้อยหกสิบ
แล้วแต่ละรสรส
ผมว่าอันนี้กับดินเนี่ยใกล้เคียงกันมาก
ใกล้มากเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเอาไงดีป๊าป๊า
อันนี้มันตูตูมีมีรสอะไรบ้างรสแบบ
อันนี้ ก็มีพีชมีอันนี้อะไรสตรอเบอรี่เหรอคะเอ้ยไม่ใช่อ๋อ
ซูเปอร์วอรี่
ทับทิม
ครับผม
สตรอเบอรี่ อันนี้แอปเปิ้ล
อืม
ราสเบอร์รี่อะไรแบบนี้ค่ะป๊าป๊านี่ก็สตรอเบอรี่มีเยอะ
แต่พวกนี้จะอร่อยกว่าเซนยอใช่ไหมเซนยอริต้าอะไร
หมดเวลา
บางบางมันแล้วแต่รสครับ
แล้วแต่รสอ๋อ
บอกไม่ถูกใช่
ถ้าถ้าคาราเมลอันไหนอร่อยครับคาราเมลไปใส่พวกช็อกโกแลตพวกกาแฟ
คาราเมลถ้าเป็นไซรัปก็จะเป็น อันนี้อันนี้จะหอมแล้วก็เป็นของ
อ๋อโมแนง
อันนี้ก็จะใกล้เคียงกันนะ สองตัว
ถ้าโมแนงเท่าไหร่ครับ
สามแปดอันนี้สามหก
อ๋อคาราเมลของนี้
อืม
แต่บางคนเขาก็ชอบลาเวนชี่อะครับผมเพราะว่ากลิ่นมันหอมกว่า
อ๋อ อ๋อ
แล้วเพื่อนหนึ่งแปดแปดสามโดดไปเลยไม่มีใช่ไหมครับของที่นี่
อ่าของเราไม่มี
แล้วพวกนี้หนึ่งแปดแปดสามจะอร่อยกว่าพวกนี้ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ เอานี้ไหม
แล้วถ้าโมโมแนงมีของมีไอ้นี่ไหมบัวคราซาวอ่ะ
มีมี
มีนะมีเราเคยก็ที่เราเคยกินของ
นี่นี่นี่อันนี้เลยนี่
อ๋อแล้วอันนี้น่าจะอร่อยกว่านี้ไหมหรือ
ของโมแนง อันไหน
พอๆกัน
พอๆกัน
อันนี้เท่าไหร่อ่ะสาม
ครับผม สามแปด
สามแปดนี้สามหก
สามหก
อ๋อต่างกันยี่สิบบาทเราเคยกินของโมแนงก็โอเค หรือจะเอาอันนี้
เอาอะไรดี เอาอันนี้ก็ได้
อันนี้ก็ได้อะลองเปลี่ยนดูลอง
อ่ะ
โอเคได้ครับ
เปลี่ยนดู
แล้วแม่จะเอาอะไรอีกน้องดาวินชีมียูสุไหมครับ
ไม่มีพี่ไม่มี
ไม่มี
อ๋อไม่มี
ไม่มีบัวไม่มียูสุ กาแฟเขาก็ใช้กันนะโทรานี่เนี่ยที่เป็นพวกฮัสเซลเป็นพวกนี้เอาไปใส่กาแฟ
อ๋อเออใช่ขวดเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ขวดเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนั้นสามร้อย
อ๋ออันนี้ไว้ใส่กาแฟเนาะ
ใช่ครับเป็นนั้นเป็นฮาซินะ
เป็นฮาเซลนัทแล้วอันนี้เป็นวานิลา
อ๋อแต่โมแดงแพงกว่าใช่ไหม
มันแพงกว่า
ลองสตรอเบอรี่ของดาวินชีไปไหมคุณแม่
เออ European Strawberry สตรอเบอรี่เขามีกี่อย่างอะคะ
มีสองอันนั้นตัวตัวตัวนี้ดั้งเดิม
ตัวนี้เหรอคะ
ตัวนี้ อ่ะตัวนั้น
ตัวนี้
อ่าใช่
ต่างกันยังไงอะ
ไม่แน่ใจเขาบอกว่า
ไม่แน่ใจ อันนี้เขียนว่าคลาสสิกนะอันนี้จะเป็น European Strawberry
ราคาเท่ากันไหมครับ
เท่ากันนะครับตัวนั้นอ่ะตัวนั้นน่ะตัวขายดี
ตัวนี้ขายดี
ใช่ครับ
ลองดูไหม
เพราะว่าลูกค้าเก่าใช้เยอะ
อืมเอ้ย
แล้วส้มเป็นตัวไหนครับส้ม
สีฟ้าสีแดง
ส้ม
ของดาวินชีครับ
ส้มลาเมนชี่อ๋อ ไม่มีนะส้มลา
มันไม่มีส้ม
เนี่ย
มีเป็นของโมนิน
อืม
โมนินส้มโมนิน
อ่าอ๋อมันจะเป็นส้มแบบนี้
อ๋อเป็นสีนี้เลยเหรอ
ใช่ครับในอดีต
อ๋อมันจะคล้ายๆส้มแบบที่ สีมันคล้ายๆของพิวเร่นั่นแหละ
เหรอ
ใช่พิวเร่มันก็จะสีแบบนี้งั้นยังไม่เอาเนาะ เพราะว่ามีพิวเร่ที่เป็นของโมเนงแล้วนี่ก็รสชาติใกล้เคียง
ครับ ใกล้เคียง
อ๋อไอ้สีมันเข้มกว่าเหรอ
สีอันนี้สวยกว่าใช่
อ๋อสีนี้สวยกว่า
ใช่ครับ
เอานั่นแหละ
อ่างั้นเปลี่ยนเป็นอันนี้อันนี้อยู่
โอเคได้
เพราะว่าขวดไม่ได้หมดเลย
เพราะนั้นเราเปลี่ยนจากไอ เนี่ยดาวินชีเป็นโมแดงหมดเลยนะ
ใช่ขวดมันสวย
มีซื้ออะไรบ้างแม่
แล้วดินนะพี่
ซื้อ blue curaçao green apple สตรอเบอรี่บวยแล้วก็
บัว ยูสุ
ยูสุของลินอันนี้อร่อยเคยกินหลายครั้งแล้วมีอะไรต้องการเพิ่มเติมป่ะเดี๋ยวดูก่อน
อืม ชาเขียวมั้ยไอ้มัทฉะมาครับมัทฉะ
มัทฉะหมายถึงอะไร
ป้าเพิ่งรู้ว่าชาเขียวกับมัทฉะไม่เหมือนกัน
เออใช่ชาเขียวก็เป็นใบใบ
<laughs> มัทฉะ
เลมอนไม่ต้องเนาะ เลมอนลามไม่เอา
อ่ะแล้วแม่ลินจะเปลี่ยนอ๋อไม่มีใช่ไหมโมแนนไม่มีไม่มีไอ้นั่นใช่ไหมยูสุ มีปะ
อ่าโมนี่อ๋อจะเป็นเพียวดิจะเป็น
อ๋อ อ๋อนั้นอันนั้นมีแล้วไม่มีแล้ว
ใช่หรอไม่มี
ลองใช้มัสแคทนะ ทีนี้ถ้าเอาใช้มัสแคทเราไม่เอาแอปเปิลไหมเพราะว่า
อ๋อเหรอ
เพราะว่ามันเขียวเหมือนกันไง
อ๋อได้ได้แอปเปิลไม่คนมีกินมั้ยอืม แม่จะเอาสีใช่ไหม
เออแม่จะเอาสีงั้นนี่อาจจะอันนี้เอาออกก่อนขอโทษนะคะ
อ่าโอเคได้ครับ
มีอะไรบ้างนะสรุป
เอาเขียวส้ม
ของลินมี
เออ
ชามัสแคส
มีฟ้ามีแดง
ของลินมี
เออ Shine Muscat ยูสุ
ยูสุแล้วก็บวย
บวย
ของโมไนมี
อันนี้มีบลู
กับสตรอเบอรี่โอเคแค่นี้แหละ
กับสตรอเบอรี่อ่ะอ่ะโอเคแค่นี้ค่ะจ่ายตังค์เลยค่ะ
แค่นี้ก่อนเนาะ